อ๋อสวัสดีครับนิวส์ครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ 30mm ครับโดยวันนี้ครับเรามาดูในส่วนของยานเสริมกันครับ ซึ่งยานเสริมที่เราจะดูวันนี้ครับคือ นี่เลยครับ EXA Vehicle Spacecraft Version นะครับ ยานของฝ่ายไบรอนครับสำหรับการตะลุยในอวกาศนี่ครับ ซึ่งยานนี้เขาตอบเลยครับว่าเป็นยานที่น่าสนใจมากๆครับทั้งเรื่องของลูกเล่นเรื่องของจุดขยับ แล้วก็เรื่องของการประกอบร่างครับ ซึ่งยานลำนี้ครับจะสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับ นี่เลยครับ Extended Armamement Vehicle นะครับผม Spacecraft Version รูปแบบสีดำนะครับผมซึ่งบอกนะครับว่าตัวนี้ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่าจุดขยับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถแยกร่างครับแปลงร่างได้ สองโหมดนะครับผม แล้วก็นะครับว่าสามารถประกอบร่างเข้ากับหุ่นอย่าง Portanova ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับอ่าโดยที่ตัวนี้ครับแปลงร่างสองโหมดคือ Cruising Mode นะครับเป็นโหมดยานอวกาศ แล้วก็ Driving Mode นะครับเป็นโหมดรถเนอะเนี่ยนะครับว่าสามารถแปลงร่างสามารถประกอบร่างกับตัวหุ่นในรูปแบบ Support Unit ได้นะครับผมให้ได้ทั้งในส่วนของ Portanova แล้วก็ Ciel Nova นะครับเป็นตัวที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยครับของข้างในครับผมให้มาเท่านี้เลยครับเอาหุ่นออกไปก่อนนะอ่ะ ในส่วนของตัวยานนะครับผมส่วนหัวหุ่นสำหรับการเปลี่ยนนะครับส่วนสำหรับ part เชื่อมต่อครับแล้วก็เท้าหุ่น สอง อันนะครับผมมาดูยานใกล้ๆกันดีกว่าครับตัวยานเข้าออกมาในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นยานที่ดูแล้วเนี่ยเหมาะกับการตะลุยอวกาศมากนะครับเป็นยานสี่ล้อนะครับซึ่งแต่ละล้อเนี่ยจุดขยับต่างๆของเขาครับต้องบอกว่าสุดแป๊บนึงนะครับมันหลุด โอเคจุดขยับต่างๆของส่วนล้อเขาต้องบอกว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมสามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับต้องบอกว่าถือเป็นจุดขยับที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างไรก็ได้นะครับอ่ะยอดเยี่ยมจริงๆส่วนท่อนหน้าเนี่ยจะเป็นท่อนใหม่ส่วนท่อนหลังเนี่ยจะเป็นส่วนขาเหมือนกับของเดิมนะครับส่วน booster นะครับว่าสามารถขยับได้เต็มที่นะครับผมเพราะงั้นยานลำนี้เขาบอกว่าเป็นยานที่สามารถ action ท่าต่างๆได้แบบเอาตรงๆก็คือสุดๆนะครับสามารถ action ท่าต่างๆได้แค่เป็นยานก็ตามนะครับอ่ะโดยเรามี part เสริมครับในส่วนของตัวนี้นะครับสามารถติดข้างหลังเพิ่มเติมให้ได้ครับเหมือนกับเป็นตัวต่อนะครับสำหรับเวลาที่เราเราจะเอายานเนี่ยมาเชื่อมกันต่อหลายๆลำนะครับอ่าเป็นแบบนี้เนอะโดยยานลำนี้ครับนอกจากโหมดธรรมดาเนี่ยยังแปลงร่างเลยครับเป็นในส่วนของ cruising mode นะครับวิธีการแปลงร่างครับคือเราทำการถอดข้างหน้าตรงนี้ออกมานะครับ และข้างหน้าตรงนี้ครับเราทำการพับแบบนี้ นะครับอ่า แล้วก็พลิกมาแบบนี้นะครับเท่านี้ครับยาน Cruising Mode ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นในส่วนของรูปแบบยานอวกาศที่สำหรับการบินนะครับ ส่วนท่อนล่างนี้ครับแน่นอนว่าเราก็สามารถแปลงร่างนะครับเป็น driving mode แบบเดี่ยวๆในรูปแบบนี้ได้นะครับผม เพราะยานลำนี้ครับสามารถแยกได้สองอย่าง สามารถประกอบร่างกันได้ หรือสามารถทำงานแยกกันก็ได้ครับแต่ว่าเป็นยานที่ผมรู้สึกว่าลูกเล่นเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เราน่าจะสามารถเล่นได้อีกเยอะเลยกับยานลำนี้นะครับ เพราะว่าดูรูตามตัวสิครับ มีรูต่างๆเต็มไปหมดนะครับ สามารถนำ part ต่างๆอาวุธต่างๆมาเสียบได้เต็มที่เลยนะครับโอเคไปรูปแบบนี้เนอะตัวยานครับ เพราะงั้นทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการประกอบร่างกับตัวหุ่นดีกว่านะครับ ซึ่งหุ่นที่เราจะนำมารวมร่างวันนี้ครับคือ นี่เลยครับ Portanova นะครับผมแน่นอนนะครับโอเคเพราะงั้นมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นครับเราเอา part ที่เป็น part unique ของตัวนี้ก่อนดีกว่า part unique อย่างแรกครับคือส่วนหัวนะครับแน่นอนส่วนหัวครับเราถอดออกนะครับแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นหัวใหม่เข้าไปนะครับผมหัวใหม่ของ Portanova ครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวน่าเสียดายที่ไม่ได้สติกเกอร์ตามมานะครับแต่ให้มาผมก็ไม่รู้จะติดยังไงเหมือนกันนะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับส่วนเท้าเนี่ยครับเราคงไม่ใช้นอกจากว่าเราติดไปแล้วเมื่อวานเนื้อเท้าแบบนี้นะครับส่วน part นี้ผมหาที่ติดไม่เจอนะครับเพราะงั้นทิ้งไว้ก่อนโอเคทีนี้เรามาเริ่มดูกันทีละส่วนดีกว่าครับกับการนำ Portanova กับยานเนี่ยครับมาผสมกันนะครับโอเค อย่างแรกครับส่วน part ที่เป็น part unique นะครับเดี๋ยวผมขอถอดชิ้นส่วนทีละชิ้นออกก่อนแล้วกันเนอะชิ้นนี้แน่นอนว่าเป็นชิ้นขานะครับเราเคยใช้ไปแล้วเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนจุดติดนะครับเราจะไม่ติดขาละอ่ะ แบบนี้ครับ part ที่น่าสนใจมากคือ part นี้ครับอ่าอยู่ตรงนี้เนอะเราดึงออกมาแบบนี้นะครับย้ำว่าค่อยๆดึงนะครับเสียงหักเหลือเกินชึบแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับผม ซึ่งจะมีตัว พี ซี ตรงนี้ติดอยู่ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ทำแบบนี้ครับเราจะดึงข้างล่างตรงนี้ออกมาแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับชึบชึบเราจะได้เป็น part ส่วนของน่องขามานะครับซึ่งเป็น part สำหรับการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีทีเดียวส่วนถามว่าตรงนี้เราทำยังไงต่อครับเราดึง part จุกออกนะครับแล้วก็นำ booster มาใส่ตรงนี้แทนนะครับผมเราสามารถนำตัวนี้ครับไปติดตั้งเป็น booster เสริมให้กับตัวหุ่นได้หรือสามารถนำมาวิ่งเล่นเป็นรถก็ได้เช่นกันนะครับโอเคนี่คือ part แรกสุดทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เรามี part อะไรบ้างนะครับเรามี part นี้ครับสามารถแปลงร่างเป็น backpack ได้นะครับ part นี้แปลงเป็นน่องขาแล้วก็ part นี้จะติดอะไรก็ตามใจชอบเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันอย่างแรกสุดครับส่วนขาเนี่ยเราถอดออกก่อนนะครับในรูปแบบนี้เนอะแล้วก็ ดึงท่อนตรงนี้ออกนะครับจากนั้นทำการสลับแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับซึ่งอันนี้เป็น 30mm ตัวแรกเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนขาท่อนบนปกติ 30mm เนี่ยครับจะมีแต่เรื่องของการเปลี่ยนขาท่อนล่างนะครับผมท่อนบนเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับอ่ะ ถอดมาแบบนี้ แบบนี้ นะครับซึ่งส่วนขาเนี่ยข้อดีคือถอดไม่ยากเท่าส่วนแขนนะครับเก็บเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่แบบนี้ชึบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่กลับเข้าไปอ่ะตัวขาตอนเปลี่ยนครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งน่าสงสัยมากครับว่าถ้าเกิดเอาสองอันนี้มาติดเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะต้องสีเข้าคู่กันแน่เลยนะครับแต่แบบนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเท่มากเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้ถัดไปครับส่วนปีกนะครับส่วนปีกแน่นอนครับว่าเราสามารถนำอันนี้ครับเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ติดเข้าไปได้เลยตามรูปแบบที่ bandai บอกมานะแต่ผมไม่ชอบครับผมอยากจะติดแบบอื่นมากกว่าก็นี่เราดึง part นี้ออกมานะครับอ่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ part นี้ครับจะเป็น part ส่วนของเข่านะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวเก่าก็ให้มาแต่เราก็สามารถนำมาเล่นแบบนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะงั้นแน่นอนว่าตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยนเข่าได้นะครับอ่ะ แบบนี้โอเคทีนี้ถัดไปครับแน่นอนเราสามารถนำ part นี้ครับกลับมาติดตรงนี้ได้นะครับผมเพราะงั้นถามว่า part หล่นหายไปไหมไหมคำตอบคือไม่นะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอา part ขานะครับติดกลับเข้าไปที่ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับวิธีการเล่นอิสระนะครับแล้วก็ปีกตัวนี้ครับจริงๆเนี่ยตาม manual บอกว่าติดเข้าไปแบบนี้เลยแต่ผมรู้สึกว่าติดแบบนี้มันไม่เท่ครับเพราะงั้นเราจะมีการ modify เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือทำแบบนี้นะครับชึบ ให้เหมือนกับเป็น กำลังกางปีกอยู่นะครับในรูปแบบนี้ ติดเข้าไปข้างหลังนะครับโอเคเท่านี้ครับปีกก็จะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปีกตรงนี้ครับเราสามารถนำอาวุธอื่นๆเนี่ยมาติดได้ด้วยหรือสามารถทำเป็น sub arm ครับแบบกำลังถืออาวุธเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าปีกตัวนี้เนี่ยเท่มากจริงๆนะครับแต่ว่ามันมีเสานะเพราะงั้นเดี๋ยวผมทำแบบนี้ดีกว่าเราหมุนลงนะครับแล้วก็ เอาแบบนี้แทนโอเคเป็นแบบนี้นะครับปีกจะอยู่ข้างหลังแบบนี้แทนโอเคทีนี้ถัดไปครับดูที่ตัวนี้กันตัวนี้เนี่ยผมคิดออกแค่อย่างเดียวเลยคือตอนนี้หุ่นเราไม่มีอาวุธใช่ไหมครับดูสิเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยจะกลายร่างเป็นอาวุธแทนนะครับเราจะสามารถติดที่แขนติดที่ไม่ที่ไม่ใช่ที่แขนสิที่ไหล่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ครับให้เป็นอาวุธเหมือนกับเป็นลูกตุ้มติดอยู่ที่มือได้นะครับอ่าแต่เดี๋ยวชิ้นส่วนหลุดนะครับ ชิ้นส่วนหลุดง่ายนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับผม โอเคแล้วก็อีกข้างนึงครับติดเข้าไป แบบนี้นะครับก็จะได้เป็นอาวุธทั้งสองข้างครับเป็นลูกตุ้มนะครับผมเท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับนี่เลยครับ Portanova นะครับโหมด Docking Mode นะครับตอนรวมร่างเข้ากับตัว Spacecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ว่าหุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราติดแค่อย่างเดียวคือติดแค่ปีกใช่ไหมครับแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดสมมุติในอนาคตเนี่ยครับ จริงๆผมว่าปีกแบบนี้เท่กว่าเพราะงั้นหมุนกลับโอเคเรียบร้อยนะครับซึ่งผมก็ว่าหุ่นตัวนี้นะครับจริงๆแล้วครับมันยังสามารถต่อยอดได้อีกนะครับคือตอนนี้เนี่ยวิดีโอนี้เราจำกัดแค่เราจะนำ part นี้ part เดียวติดเข้ากับหุ่นแต่ถ้าเกิดในอนาคตครับเรามีการโมต่อเรา part อื่นมาติดตั้งเราหุ่นตัวอื่นมาติดตั้งเนี่ยผมคิดว่าหุ่นตัวนี้ครับน่าจะไปได้อีกไกลนะครับผมน่าจะมีอาวุธต่างๆน่าจะมีอุปกรณ์ต่างๆติดตั้งเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับผมอาจจะทำเป็นเรื่องของ melee type อาจทำเป็นเรื่องของ range type อะไรก็สามารถทำได้หมดนะครับผมหรือเราสามารถนำตัวนี้ครับไปติดข้างหลังเพิ่มชึบ แบบนี้ครับเป็น booster เสริมเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้นะครับผมให้อยู่ของเราเนี่ยสามารถบินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในรูปแบบนี้ครับซึ่งถามว่าหุ่นตัวนี้เท่ไหมหรอครับว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะแพ็คหลังครับแพ็คหลังที่รูเยอะขนาดนี้นะครับจริงๆเราเราสามารถเอาแบบเป็นเหมือนกับ full armor mode มาติดแปะข้างหลังครับเหมือนกับหุ่นตัวใหญ่ให้หุ่นตัวนี้ขึ้นไปขี่ก็ได้เช่นกันนะครับผมจินตนาการขึ้นอยู่กับคนเลยนะครับว่ามันจะล้ำเลิศได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือขึ้นอยู่กับว่าเรามีสามารถสามารถที่จะโมหุ่นได้ขนาดไหนนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับแต่ถามว่าตัวนี้โอเคไหมเขาตอบว่าเป็นหนึ่งใน part EXA Vehicle ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะเป็น EXA Vehicle ที่แน่นอนครับสามารถติดเข้าหุ่นได้แบบติดทั้งตัวนะครับผมไม่มีส่วนส่วนเหลือก็มีแหละแต่ค่อนข้างน้อยเนอะสำคัญคือติดได้ทั้งตัวนะครับผมเป็นเหมือนกับชุดเกราะติดเข้าหุ่นไปซึ่งสามสิบแต่ละตัวเนี่ยครับก็มีต่างกันเนอะอย่างตัว ก่อนหน้านี้นะครับอย่างตัวที่เป็นเครื่องบินเนอะเครื่องบินก็เหมือนกับเป็นปีกเฉยๆอย่างตัวที่เป็นรถถังเนี่ยก็คือแปลงเป็นปืนตัวนั้นผมคิดว่าทำได้แย่สุดละส่วนตัวที่เป็นเรือดำน้ำเนี่ยครับแน่นอนว่ามีทั้งหัวใหม่มีทั้งหลังใหม่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ตัวนี้มันคือมันคือเกราะทั้งตัวครับมีเกราะไหล่มีเกราะหลังมีเกราะขาเพิ่มทุกอย่างผมเลยมองว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับรวมถึงชิ้นส่วนต่างๆครับก็ให้มาอย่างครบถ้วนครับและจุดขยับเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากด้วยรวมถึงการ modify ต่างๆในอนาคตครับแน่นอนอย่างที่บอกไปครับรูเยอะเต็มตัวแบบนี้นะครับจะเล่นไม่มันได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะครับเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับแล้วก็นี่แหละครับคือการรีวิวประจำนี้ครับนะครับกับ EXA Vehicle ครับ Spacecraft Version นะครับที่รวมร่างเข้ากับตัว Portanova ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าออกมาเนี่ยค่อนข้างเท่ใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะครับในรูปแบบนี้นะโอเคครับแล้วก็ใครนะครับที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้าคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย